เพียงเท่านี้เราก็ได้ไม้ประดับสวยๆ พร้อมที่จะไปตกแต่งประดับบ้านเรือนของเราให้สวยงามสดชื่นแล้วครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เรามีวิธีการปลูกต้นไม้แบบกึ่งแช่น้ำ ซึ่งวิธีการนี้เหมาะมากๆเลย และก็ตอบโจทย์ให้กับผู้ที่ชื่นชอบ ในการปลูกต้นไม้แต่ไม่ค่อยมีเวลา ในการรดน้ำต้นไม้บ่อยๆ ซึ่งวิธีการนี้ก็มาช่วยแก้ปัญหานั้นได้ สำหรับวิธีการปลูกก็ไม่มีขั้นตอนอะไรที่ ยุ่งยากซับซ้อน แถมภาชนะที่เรานำมาปลูกในวันนี้ก็ยังเป็นภาชนะที่เหลือใช้ภายในบ้านเรือนของเราไม่ว่าจะเป็น แก้วน้ำเยติโหลหรือว่ากระบอกใส่น้ำซึ่งเราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็นำมาดัดแปลงประยุกต์ ในการปลูกต้นไม้เพื่อประดับบ้านของเราให้มีความสวยงามแถมยังช่วยลดปัญหาขยะที่เพิ่มมากขึ้นในทุกๆวันนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมและขั้นตอนวิธีการปลูกกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราใส่ทรายลงไป ประมาณหนึ่งในสามของ ภาชนะที่เราจะปลูก ประมาณขนาดนี้ก็ได้แล้วครับ ขั้นตอนที่สองเราจะนำวัสดุปลูก ที่เก็บความชื้นไว้ได้ดีนะครับ อาจจะเป็นอิฐมอนทุบ หรืออาจจะเป็นหินแม่น้ำก้อนกรวด หรือว่าอะไรก็ได้ที่สามารถเก็บความชื้นไว้ได้ดี ในที่นี้ผมจะใช้เป็นดินเผา แล้วก็ใส่ไปประมาณขนาดนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการปิดด้วยทรายอีกเล็กน้อยครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำ ใส่น้ำเพียงเล็กน้อยนะครับ เพียงแค่นี้ เราก็พร้อมที่จะนำต้นไม้ของเรามาปลูกแล้วนะครับ เพียงแค่นี้เราก็นำต้นไม้ที่เราต้องการจะปลูกใส่ลงไปได้เลยครับ เป็นวิธีการที่ไม่ยุ่งยากอะไรเลย หลังจากนั้นเราก็เติมทรายเพิ่มเติมลงไป แค่พอกบรากก็พอนะครับ หลังจากนั้นเติมวัสดุปลูก ที่เป็นพวกดินหรือว่าอิฐมอญลงไปได้เลย เพื่อปิดข้างหน้าอีกเล็กน้อย การต้นไม้ของเราโยกนะครับ หลังจากนั้นใช้หินก้อนเล็กๆโรยข้างหน้า เพื่อตกแต่งความสวยงามครับ วิธีการปลูกแบบกึ่งแช่น้ำแตกต่างจากการปลูกแบบแช่น้ำก็คือ ถ้าหากว่าเราใช้แบบแช่น้ำเราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ ถ้าหากว่าน้ำเริ่มมี เป็นตะไคร่น้ำหรือเป็นน้ำเป็นสีเขียว แล้วก็โอกาสที่น้ำจะเน่าเสียก็ง่ายมากกว่าวิธีการปลูกแบบกึ่งแช่น้ำ เพราะว่าถ้าถ้าหากว่าเราปลูกแบบกึ่งแช่น้ำ โอกาสที่น้ำจะเน่าเสียจะมีน้อยเพราะว่าน้ำจะไม่ขังอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าน้ำจะมีการเก็บความชื้นอยู่ข้างล่าง ซึ่งรากของพืชก็สามารถดูดน้ำมาใช้ได้ เพียงเท่านี้เราก็ได้ไม้ประดับสวยๆพร้อมที่จะไปตกแต่งประดับบ้านเรือนของเราให้สวยงามสดชื่นแล้วครับ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ